สวัสดีครับ มาพบกับ Siam Luthiers TV เช่นเคยนะฮะสำหรับในวันนี้เราก็จะมาทำการอ่า Open Box นะครับ ตัวของมิเตอร์ Sanwa นะฮะรุ่น วาย เอ็กซ์ สามหกหนึ่ง ที อาร์ นะครับ ก็จะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะฮะที่มิเตอร์ตัวเก่าเราพังไปนะครับ ตอนนี้ก็เอาตัวใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับผมครับก็มาดูจากกล่องนะฮะกล่องนี้ก็เป็นกล่องกระดาษธรรมดานะครับไม่มีอะไรพิเศษนะฮะแต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากให้ระวังนะครับผมก็คือคำว่า Sanwa นะครับกดสะกดอย่างนี้นะ S A N W A นะครับบางทีเนี่ยถ้าเราเดินไปจะไปเจอกล่องแบบที่เขียนว่า S U N W A อันนั้นคือไม่ใช่นะฮะจะเป็นของก๊อปของปลอมนะครับกล่องเขาจะคล้ายๆกันเลยทำมาเหมือนๆกันเลยนะครับสำหรับเรื่องราคานะครับตัวนี้ก็จะอยู่ราวๆประมาณสักพันสามพันสี่พันห้าราคาก็อยู่ประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นตัว S U N เนี่ย ดับเบิลยู เอ นะ S U N W A เนี่ยตัวนั้นจะอยู่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นตัวนี้ฮะของแท้นะครับ สบายใจกว่ากันใช้กันยาวๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดกล่องกันเลยนะครับผมอ่าพอเราเปิดกล่องมาจะเจอแบบนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นสาย นะครับ ก็หัวเขาก็จะมีการชุบทองมา ตัวนี้ก็ค่อนข้างหนานะ ตัวเก่าผมนั่นก็ใช้มาหลายปีเหมือนกันกว่าที่จะเริ่มลอกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแคปปิดมาให้ด้วยนะครับ ก็สะดวกดีเวลาเก็บนะฮะสำหรับในกล่องก็ จะมี คู่มือนะครับ การใช้มาให้ เป็นภาษา ญี่ปุ่นนะฮะกับภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็จะมี ใบ เขียวๆแบบนี้นะครับ เป็นใบ calibration assurance ก็คือใบการันตีผล test ประมาณนั้นนะครับ ก็จะหมดแล้วนะฮะกล่องก็จะมีแค่นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวมิเตอร์กันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเทียบกับตัวเก่าที่ผมมีอยู่ตัวที่เพิ่งเสียไปเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันหลายจุดเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยก็คือตัวของเดิมเนี่ยมันจะเรียบๆแต่ตัวนี้มันจะแบบเหมือนเป็นนูนขึ้นมานะผมว่ามันก็มันก็ดีนะมันจะเพิ่มความแข็งแรงให้ ผมคิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตัว moving coil ข้างในนี้ด้วยนะครับก็ดูดีฮะแข็งแรง ด้านหลังนะฮะก็จะมีเปลี่ยนไปจะมีตัวแผ่น label ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา ตัวเก่าจะไม่มีนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ว่ามันจะสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะก่อนอื่นก็เสียบสายก่อนนะครับ ดึงจุกนี้ออกมาเอาสายเสียบนะครับ ตรงนี้เขาจะมีกำกับอยู่นะเป็นขั้วลบกับขั้วบวกนะครับโดยทั่วไปตามมาตรฐานเราก็จะ ขั้วบวกก็จะอยู่สีแดงนะครับขั้วลบก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับผมการใช้งานเนี่ยเขาจะมีการแบ่งนะครับโดยจะเป็นเป็นแบ่งเป็นส่วนๆแบบนี้นะครับผมสำหรับงานกีตาร์เนี่ยส่วนใหญ่อะก็จะ ใช้งานในช่วงตรงนี้ ผมเรียกได้ว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แหละจะใช้งานในช่วงของย่านโอห์ม อย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูในคลิปวิดีโออื่นๆนะฮะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา เราให้ฟังคร่าวๆก่อนว่ามันทำอะไรได้นะครับ โอเคก็ตรงนี้เป็นเป็นเป็นย่านที่วัด ค่าโอห์มนะครับ ซึ่งจะประยุกต์ใช้ได้หลากหลายมากสำหรับตรงนี้นะฮะ ต่อไปก็คือการวัดค่า ดี ซี วี ดี ซี วี ก็คือค่าโวลต์ของตัว ดี ซี โวลต์ที่เป็นกระแสตรงนะครับ ก็คือใช้วัดไฟกระแสตรงนั่นเอง ตรงนี้ก็ใช้วัดไฟกระแสสลับนะฮะ อย่างไฟบ้านนะครับ ก็ปรับไปย่าน หนึ่งพัน โวลต์ก็ได้ แล้วก็เอา สอง อันนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านเนี่ยวัดค่าได้เลยนะครับ ย่าน เอ ซี วี ส่วนตรงนี้ ดี ซี วี นู ที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้ ตรงนี้เขาจะ เป็นการทดสอบไฟกระแสตรงที่เราไม่รู้ขั้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเอาขั้วไหนก็ได้เนี่ยไปไปวัด สมมุติถ้าเราเอาขั้วบวกก็คือสีแดงเนี่ยไปวัดกับขั้วบวกของแหล่งจ่ายที่เราไม่รู้ว่ามันขั้วอะไรเนี่ย ถ้าเราวัดตรงขั้วมันจะเข็มก็จะตีมาด้านขวานะครับ เวลาอ่านค่าอ่านตรงสีฟ้านี่นะฮะ แต่ถ้าเราสลับขั้วเอาสีดำไปวัดขั้วบวก ตัว เข็มเนี่ยมันจะตีมาด้านซ้ายนะครับผม อันนี้ก็เป็น ดี ซี โวลต์ที่วัดได้บวกลบก็จะมีย่าน ยี่สิบห้า โวลต์กับ ห้า โวลต์นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น ดี ซี มิลลิแอมก็คือจะวัดไฟ ดี ซี ที่ได้สูงสุดถึง ศูนย์จุดสองห้า แอมป์นะครับ วิธีการก็คือเอามิเตอร์ตัวนี้ไปต่ออนุกรมกับแหล่งที่เราต้องการจะวัดนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ก็นิยมใช้เป็น clamp meter เป็นอะไรอย่างนั้นกันมากกว่าแล้วนะครับ จะไม่ค่อยนิยมใช้เป็นรูปแบบนี้กันสักเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของการรีวิวเปิดกล่องตัว มิเตอร์ Sanwa วาย เอ็กซ์ สามหกหนึ่ง ที อาร์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม